Home Around คลิปนี้ค่ะ กับบ้านที่ทำให้ชีวิตของทุกคนที่นี่ไม่ต้องเป็นทางผ่านของใคร พามาดูบ้านเดี่ยวที่ออกแบบให้ทุก space คือความสุข เพราะทุกพื้นที่ในบ้านคือรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัวค่ะ Say hi ค่ะทุกคนเจอกับใหม่นะคะใน Home Around คลิปรีวิวที่อยู่อาศัยดีๆจาก Home Buyer ค่ะ วันนี้ค่ะใหม่พามาดูบ้านเดี่ยวนะคะ ในโซนเลียบวงแหวนประชาอุทิศค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่น่าสนใจมากๆค่ะ ใครกำลังมองหาที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราได้ใช้ชีวิตได้ง่ายๆในไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ แล้วก็ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่หลากหลายที่ด้วยล่ะค่ะ กับโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศค่ะ ที่นี่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ หลังใหญ่มาในสไตล์ Modern Japanese นั่นเองนะคะ ที่มีฟังก์ชันที่ครบลงตัวทุกการอยู่อาศัยค่ะ Location ของโครงการอยู่บนถนนเลียบวงแหวนรอบนอกกรุงเทพฝั่งใต้ค่ะ หรือจะเรียกกันสั้นๆว่าถนนเลียบวงแหวนนะคะ ตัวโครงการอยู่ในซอยประชาอุทิศ 76 ค่ะ ซอยนี้สามารถทะลุออกไปถนนประชาอุทิศก็ได้ เชื่อมไปถนนพุทธบูชา ไปถนนพระราม 2 ก็ไม่ยาก หรือใครจะไปถนนสุขสวัสดิ์อันนี้ก็สะดวกเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการนะคะเขามีให้ครบทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ จะเป็นสายช็อปสายชิลหรือว่าสายแต่งบ้านใครที่เป็นสายไหนเนี่ยเลือกได้เลยนะ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะ สายแรกคือสายช็อปเลยค่ะ ไปช็อปกันได้เลยนะช้อปปิ้งเดินตากแอร์ที่เซ็นทรัลพระราม 2 เดอะไบต์บิ๊กซีแล้วก็โลตัสค่ะ ส่วนสายแต่งบ้านต้องยกให้แถวนี้เลยก็มีทั้งไทยวัสดุ Index Living Mall หรือว่าจะไป Home Pro ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่เป็นสายชิลนะคะ จะไปเดินเล่นออกกำลังกายหรือว่าปาร์ตี้ก็ได้ เพราะว่าโครงการอยู่ใกล้กับสวนบวรประชานันท์และก็อินดี้ดาวคะนองค่ะ ส่วนสถานศึกษาในโซนนี้นะคะ ก็มีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ นอกจากนี้โรงพยาบาลก็มีให้เลือกนะคะ มีทั้งโรงพยาบาลบางประกอก 3 และโรงพยาบาลบางมดให้เลือกใช้บริการซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยค่ะ โครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ ที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยในทุกๆด้านค่ะ และเป็นโครงการที่มีความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะว่าทั้งโครงการมีเพียงแค่ 62 ยูนิตเท่านั้นนะคะ บนแปลงที่ดินรวมเนี่ยประมาณ 13 ไร่กว่าๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกบ้านที่นี่ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวความเงียบสงบ แล้วก็ไม่วุ่นวายนั่นเองนะคะสำหรับบ้านในโครงการนะคะที่นี่จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ทั้งโครงการเลยนะคะ ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นโมเดิร์นผสมผสานกับความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ออกมากลายเป็นสไตล์ Modern Japanese เป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้าง ฟังก์ชันลงตัวค่ะ มีทั้งพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางในบ้านนะคะ แล้วจอดรถได้มากถึง 3-4 คันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ Master Plan ของที่นี่ออกแบบมาแบบ Pocket Cluster นั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะบอกเลยว่าบ้านทุกหลังนะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นแปลงมุมหมดเลย แล้วก็ถนนหน้าบ้านเนี่ยก็ยังเป็นซอยตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละซอยก็จะได้ความปลอดภัยแล้วก็ความเงียบสงบด้วยค่ะ แบบบ้านที่นี่นะคะมีให้เลือก 2 ไซส์ 2 แบบค่ะ เริ่มกันที่ไซส์ M ค่ะ กับแบบที่ชื่อว่าคันโซค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่ดินเริ่มต้น 50.3 ตารางวา ไปจนถึง 61 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 200 ตารางเมตรนะคะ คอนเซปต์ของแบบคันโซนี่ก็คือความเรียบง่ายของการอยู่อาศัยกับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็ 3 ที่จอดรถค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะ คือไซส์ L ค่ะ กับแบบที่ชื่อว่าฮาบะนั่นเองนะคะ หลังนี้เลยค่ะที่จะพามาดูแบบฮาบะนี่นะ ถือว่าเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศนะคะ ที่ดินนะคะจะเริ่มต้น 57 ตารางวา ไปจนถึง 70 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็คือ 242 ตารางเมตรนะคะ กับฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้ถึง 4 คันเลยนะคะ ส่วนสไตล์ mood and tone ที่นี่ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือมาในสไตล์ Modern Japanese นั่นเองนะคะ โทนสีที่เขาใช้เป็นโทนสีที่ใหม่ชอบมากๆเลยนะจริงๆนะคะ ก็จะมีลักษณะของสีเทาเข้มเทาอ่อนนะที่มีความเป็น modern เนาะและนอกจากนี้ค่ะก็จะมีสีที่ออกจะเป็นสีเบจสีส้มเหมือนส้มอิฐหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยที่เขาจะให้เป็นในส่วนของด้านหน้า facade อย่างเงี้ยคือใหม่ชอบมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับที่นี่เนี่ยนะคะ ที่จอดรถของเขาอะค่ะ เราสามารถจอดได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยคือ 3 คันด้วยกันนะคะ ส่วนอีก 1 คันค่ะ จอดด้านข้างได้รวมทั้งหมดเนี่ยจอดได้ถึง 4 คันเลยนะคะ เขาเป็นบ้านหน้ากว้างที่จะเพิ่มความสุขให้กับเราเลยทีเดียวค่ะทุกคน ประตูทางเข้าบ้านนะคะจะมีทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะคะ ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นประตูบานปิดบริเวณนี้นี่คือประตูที่เชื่อมจากที่จอดรถนะคะ ตรงนี้เป็นประตูที่เรานิยมใช้กันมากเพราะว่าสะดวกจอดรถแล้วเราก็เข้าบ้านได้เลยนะสำหรับห้องเก็บของโครงการนี้เขาคิดมาเผื่อเราแล้ว แล้วก็ใหม่ชอบมากๆเลยไอเดียเขามีห้องเก็บของให้ 3 จุดด้วยกันค่ะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเดิมทีนะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ แต่เนื่องจากพอทรงสูงปั๊บแล้วก็อยู่ใกล้กับประตูทางเข้าบ้านตรงนี้เปลี่ยนให้กลายเป็นตู้เก็บหรือว่าชั้นเก็บรองเท้าได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย เราถอดใส่รองเท้าตรงนี้ รองเท้าก็เก็บมิดชิด ฝนตกเราก็ถอดใส่ได้สะดวกสบายด้วยนะคะ ส่วนจุดที่ 2 ค่ะ คือตรงนี้ นี่ค่ะ ห้องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ อยู่บริเวณโรงจอดรถตรงนี้ค่ะ บ้านเดี่ยวแบบนี้หลังใหญ่ อุปกรณ์ทำสวนต้องมี บันไดไว้เปลี่ยนไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องตัดหญ้าอยู่ในนี้ได้เลยค่ะ ดูสิโห สูงใหญ่มาก เฉลียงด้านหน้าบ้านค่ะ รับกันเลยกับประตูทางเข้านะคะ ที่นี่เป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่มากๆเลยค่ะ ด้านข้างมีกระจกเข้ามุมให้ด้วยทำให้ในบ้านนะคะ ยิ่งเปิดรับมุมมองได้มากๆเลยนะคะ ข้อดีของแบบบ้านที่นี่นะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับความสูงนะคะ ของหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงนะที่ให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ความเป็นธรรมชาติของแสงด้านนอกเนี่ยเข้าไปข้างใน แล้วก็ด้านในบ้านจะให้ความรู้สึกโปร่งด้วยค่ะ ไปเข้าไปดูด้านในบ้านแบบฮาบะกันดีกว่าค่ะ และนี่ค่ะคือด้านในของแบบบ้านฮาบะที่โครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศค่ะกับคอนเซปต์ที่ว่าความกว้างนำมาซึ่งความสุขนะคะเป็นบ้านหน้ากว้างค่ะทุกคนที่เราสามารถจะแต่งแล้วก็ดีไซน์บ้านของเราในแบบฉบับของเราได้เลยนะคะ Floor to ceiling ที่นี่นะคะให้ความสูงโปร่งถึง 2.8 เมตรค่ะเวลาเข้ามาข้างในอ่ะจะรู้สึกอีก feeling นึงเลยอ่ะทุกคนซึ่งใหม่ชอบมากๆนะมุมที่ใหม่ชอบของบ้านหลังนี้เลยที่ขอโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือพื้นที่โซน living ตรงนี้เลยค่ะทุกคนมันโปร่งมากๆเลยเพราะว่าประตูทางเข้าหลักเราเป็นกระจกบานสูงใช่ไหมมีกระจกเข้ามุมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโซน living ตรงนี้ค่ะเราจะวางโซฟารูปตัว L 3-4 ที่นั่งมี coffee table นะคะตกแต่งให้มีกลิ่นอายของความเป็นโมเดิร์นแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ผนังด้านนี้ค่ะดูเขาบิวชั้นวางทีวีสิคะอันนี้เป็นไอเดียนะเนี่ยบิวเป็นลักษณะอย่างเงี้ยสวยมากเลยอ่ะด้านข้างอะค่ะเราจะหาแบบเก้าอี้ armchair นะคะอะไรอย่างเงี้ยมาวางได้เลยนะคะเข้ากันเลยกับกระจกเข้ามุมตรงนั้นค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารถ้าในบ้านตัวอย่างหลังนี้นะ8ที่นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะด้านข้างตรงนี้ค่ะทานข้าวไปมองวิวด้านข้างบ้านได้มีหน้าต่างนะคะบานใหญ่ให้ด้วยไม่พอค่ะด้านหลังของบ้านเขาก็มีหน้าต่างบานใหญ่ให้อีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับพื้นที่ของ living แล้วก็พื้นที่ dining ตรงนี้ค่ะมันจะเชื่อมต่อกันได้หมดเลยเนาะและอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือเขาดีไซน์ออกแบบมานะคะให้พื้นที่ของ dining อะค่ะเชื่อมต่อในส่วนของ pantry ได้ด้วยค่ะ เชื่อมต่อกับพื้นที่ dining อะค่ะทุกคนค่ะตรงนี้นะคะเราจัดได้เป็นอีกหนึ่งโซนของบ้านได้เลยที่นี่พอเป็นบ้านหน้ากว้างอะค่ะมันทำให้เราจัดวางฟังก์ชันต่างๆในบ้านได้ง่ายมากๆนะคะบริเวณตรงนี้อะค่ะจะเป็นพื้นที่เปล่าๆเนาะแต่ถ้าเราต้องการที่จะเชื่อมกันเลยนะคะกับพื้นที่ของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะก็อาจจะทำเป็น island แบบนี้ก็ได้นะคะผนังอีกฝั่งนึงค่ะทำเป็น pantry ไว้จัดเตรียมอาหารเป็นครัวฝรั่งในบ้านก็ได้นะคะตำแหน่งนี้ดีมากเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าด้านนี้ค่ะที่เห็นตรงนี้เป็นประตูที่บอกไว้ว่าเชื่อมจากบริเวณที่จอดรถนั่นเองนะคะคนส่วนใหญ่เข้าประตูนี้เราซื้อของไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดเนาะเข้าประตูนี้ค่ะเดินตรงเข้าสู่พื้นที่ของโซนด้านหลังได้เลยที่ใช้คำว่าโซนด้านหลังเพราะว่าที่นี่นะเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าพื้นที่ลานซักล้างค่ะสามารถปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องครัวได้เลยไหมพามาดูค่ะ นี่แหละค่ะห้องครัวไทยของแบบบ้านฮาบะนะคะที่เขาเนี่ยนะนำมาไว้อยู่บริเวณโซนซักล้างด้านหลังของบ้านนะคะพอบ้านหน้ากว้างห้องครัวเราก็ทำได้มีลักษณะที่ยาวแบบนี้เลยนะคะเลือกได้เลยนะว่าโซนฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเป็นโซนในการประกอบอาหารเป็นห้องครัวไทยนะคะมีทั้งฮูดดูดควันที่เราจะติดตั้งก็ได้นะคะเราอาจจะทำตรงนี้เป็น cooking ตรงนี้เป็นล้างจานแล้วก็พื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของ laundry ได้เลยเครื่องซักผ้าอบผ้าได้เช่นเดียวกันค่ะหรือใครอาจจะใส่ประตูสัก2ฝั่งนี้ก็ได้นะเวลาทำอาหารก็เปิดให้มัน flow ได้เลยค่ะ มาดูห้องนอนของแบบบ้านฮาบะกันดีกว่าค่ะ ที่นี่มี 4 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ห้องนี้คือห้องนอนที่ 4 นั่นเองค่ะ พออยู่ด้านล่างไม่ต้องขึ้นลงบันได แล้วก็ตำแหน่งของห้องนี้ก็จะมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้าน จึงเหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีนะ แต่ถ้าไม่มีสมาชิกเยอะนะคะ หรือไม่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนห้องนอนที่ 4 นี้ค่ะ ให้กลายเป็นห้องทำงานได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนนะคะที่มีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้กลายเป็นห้องของน้องหมาน้องแมวเราไปได้เลย หรือถ้าชอบดูหนังฟังเพลงมากเป็นพิเศษเป็นห้อง home theater ก็ได้นะคะ ติดกันเลยค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำนั่นเองนะคะ ไม่ชอบนะห้องน้ำที่เนี่ยไอเดียอย่างนึงคือพอเขาแยกโซนแห้งโซนเปียกใช่ไหมด้านบนเนี่ยค่ะเขาจะมีหน้าต่าง ซึ่งเป็นลักษณะทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราเปิดระบายอากาศได้เลยแสงสว่างเข้าดีมาก แทบไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ ไปดูฟังก์ชันอื่นของบ้านกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 นะคะสำหรับที่บันไดตรงนี้ด้านล่างของเขาอะค่ะเขาจะมีห้องเก็บของให้เป็นจุดที่ 3 นั่นเองนะคะ แล้วโครงสร้างบันไดของแบบบ้านที่นี่เนี่ยเขาให้แข็งแรงแน่นปึกเลยเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ขึ้นลงเนี่ยจะไม่มีเสียงเลยนะ แล้วก็ปิดทับหน้าบันไดนะคะ เข้าชุดกับราวจับเลยเขาให้เป็นไม้นั่นเองค่ะ ไปขึ้นไปชั้น 2 กันดีกว่า ชั้น 2 ของแบบบ้านฮาบะค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นชั้นที่เราจะได้พักผ่อนแหละ เพราะว่าเป็นโซนของห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ขึ้นมาค่ะ พื้นที่แรกที่เราจะเจอตรงนี้นะคะ จะเป็น Family Area เป็นมุมพักผ่อนของสมาชิกในครอบครัวค่ะ ตรงนี้วางโซฟาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยถ้าแบบดึกๆอะไรเงี้ยชื่นชอบการดื่มสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะ หรือว่าบางคนค่ะบิวให้เป็นตู้เก็บของตู้โชว์ของสะสมก็ได้นะคะ ตรงนี้มีหน้าต่างให้ 1 จุดด้วยกันนะคะ แสงสว่างก็จะส่องเข้ามาได้ด้วยนะคะสำหรับห้องนอนที่จะพาไปดูห้องแรกที่ชั้น 2 ของแบบบ้านฮาบะนี่คือห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ ของแบบบ้านฮาบะที่โครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศนะคะ เนี่ยเราจะได้ห้อง Master Bedroom เป็นห้องนอนที่วิวดีมีระเบียงส่วนตัวค่ะสำหรับห้องนี้นะคะแบ่งเป็นโซนต่างๆได้เลยนะ จริงๆอ่ะถ้าบางคนไม่อยากจะแบบตื่นแล้วลงไปข้างล่างอ่ะใช้ชีวิตในห้องนอนเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของโซนนอนนะคะ วางเตียงนอน 5-6 ฟุตได้เนาะหัวเตียงค่ะจะมีหน้าต่างให้ได้แสงสว่างด้วยนะคะโต๊ะข้างเตียงก็ได้นะคะ ถัดไปด้านข้างอย่างที่บอกไว้มีประตูเปิดไปเป็นระเบียงส่วนตัวของเราเลยนะ อันนี้ดีมากๆเลยนะ ถ้าแปลงไหนเนี่ยที่แบบที่ดินแปลงสวยๆหน่อยเห็นพื้นที่สีเขียวเยอะๆอย่างเงี้ยโอ้โหตื่นเช้ามาสบายตามากๆค่ะ และที่ไหมบอกว่าเราตื่นแล้วเราแทบไม่ต้องออกจากห้องนอนเลย เพราะว่าบริเวณโซนตรงนี้ค่ะ ถือว่าเป็น living ส่วนตัวในห้อง master bedroom ได้เลย เพราะว่าระยะจากเตียงจนถึงผนังฝั่งนี้เนี่ยเขามีระยะที่ค่อนข้างจะลึกเลยนะคะ เราก็อาจจะหาแบบเก้าอี้ สตู armchair โซฟา coffee table วางได้ค่ะ ผนังด้านนี้ก็บิวสวยๆ แบบนี้ไว้เป็นชั้นเก็บของตู้โชว์ของ แล้วก็ติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆ 60-70 นิ้วได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะในห้อง Master Bedroom ห้องนอนแล้วก็ต้องมี Walk-in Closet นั่นเองนะคะ ผนังด้านนี้บิวตู้เสื้อผ้าได้เลยทั้งแถบเลยค่ะ บางคนอยากจะมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่มุมนี้ที่ดีเพราะว่าด้านหลังตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างให้นะคะ เปิดแบบนี้ เปิดนิดนึงให้ดูเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ แสงสว่างก็ส่องเข้ามาได้ด้วยเวลาเราแต่งหน้าเราก็ได้แสงธรรมชาติไปนะคะ ติดกันเลยค่ะกับพื้นที่ walk-in closet นะคะ จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำนั่นเองค่ะ ห้องน้ำที่ห้อง Master Bedroom ทุกคนคะสูงโปร่งมากเลยอะอันนี้ดีนะเขาแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้นะคะ บางคนเนี่ยที่อยากจะเข้ามาอาบน้ำแล้วรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายแบบความโปร่งของห้องน้ำอะไรเงี้ยที่นี่ตอบโจทย์นะคะ ด้านบนนะคะเขามีหน้าต่างเห็นไหมคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ด้วยเนาะแสงสว่างนี่เข้าได้เยอะแล้วก็เต็มๆเลยนะคะ เปิดระบายอากาศได้ค่ะ บางคนที่อยากจะติดพวกฉากกั้นนะคะ หรือว่าม่านห้องน้ำเนี่ยในนี้ก็สามารถติดได้เลย จริง ๆ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีไอเดียเยอะแยะมากมายนะ ที่เราจะเนรมิตห้องน้ำของเราเนี่ยให้กลายเป็นอีก feel หนึ่งได้เลย ที่นี่ให้พื้นที่ห้องน้ำสูงแบบนี้อู้ชอบอะชอบ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนี้นะคะวางเตียงนอนใหญ่ๆ 5 ฟุตได้เลยค่ะกำลังดีเลยนะ แล้วก็เป็นห้องที่เราอยู่สบายแน่นอนนะคะ ห้องนอนที่ 2 เนี่ยเราจะเห็นวิวด้านหน้าบ้านอ๋อต้องบอกว่าห้องนอนที่นี่ทุกๆ ห้องเนี่ยนะคะ เราจะได้วิวด้านหน้าบ้านเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Master Bedroom ห้องนอนที่ 2 รวมถึงห้องนอนที่ 3 ค่ะ ในห้องนอนที่ 2 นี้นะคะ นอกจากจะวางเตียงนอน 5 ฟุตได้แล้วนะคะ โต๊ะข้างเตียงก็สามารถวางได้นะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้าค่ะ บิวตู้สูงจรดฝ้าเพดานแบบนี้นะคะ เก็บของได้จุใจไปเลยค่ะ นี่คือห้องนอนที่ 3 ค่ะ ขนาดไม่แตกต่างกันเลยนะคะกับห้องนอนที่ 2 แต่ว่าจุดเด่นของห้องนี้เนี่ยคือเขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่กับช่องแสงไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เรานะตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยอยากจะเปิดรับมุมมองความเป็นธรรมชาติ ด้านหน้าบ้านก็มองได้ดีมากๆเลยนะคะ ในห้องนี้ค่ะวางเตียงนอนประมาณ 5 ฟุตกำลังดีค่ะ จะมีโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะมีชั้นวางทีวี ในห้องนอนนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าสมาชิกไม่เยอะค่ะใหม่แนะนำนะว่าจริงๆเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะโดยการที่เราอาจจะรวมระหว่างห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 เข้าด้วยกันนะเพราะว่าโครงสร้างของที่นี่ค่ะเขาเป็นแบบ conventional นะคะ เป็นผนังอิฐมวลเบานั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นั่นเองนะคะ ด้านในอะค่ะเขาจะแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้ ห้องน้ำที่นี่อย่างที่บอกไว้ว่าเขาให้ความสำคัญกับความสูงโปร่งมากๆเลยนะทุกคน จริงๆอ่ะใหม่ก็ชอบเหมือนเดิมเลยแหละยังยืนยันอยู่ว่าชอบห้องน้ำของที่นี่ด้วยนะคะอีกอย่างที่ประทับใจนะเขาจะมีช่องแสงอะค่ะหรือว่าหน้าต่างอะที่จะเป็นแบบลักษณะบานที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เวลาแสงที่มันส่องเข้ามาค่ะในช่วงเวลากลางวันเราก็แทบไม่ต้องเปิดไฟเลยส่วนใครอยากจะแยกพื้นที่ให้มันเป็นสัดส่วนหน่อยนะคะโซนแห้งโซนเปียกเราจะใส่พวกฉากกั้นหรือว่าม่านห้องน้ำเข้าไปก็ได้ค่ะ ดูบ้านกันไปแล้วนะคะมาดูพื้นที่ส่วนกลางของโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศกันดีกว่าค่ะที่โครงการนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีจำนวนบ้านแค่ 62 ยูนิตแต่ไม่บอกเลยว่าพื้นที่ส่วนกลางของเขาจัดมาให้ครบแน่นอนเลยค่ะอย่างบริเวณที่หมายยืนอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือคลับเฮาส์สูง 2 ชั้นนั่นเองนะคะมาในสไตล์โมเดิร์นที่มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นผสมผสานเข้ามาตามคอนเซปต์ของโครงการเลยค่ะที่คลับเฮาส์แห่งนี้เนี่ยนะคะเขาจัดเต็มให้ครบมากๆเลยค่ะมีตั้งแต่สระว่ายน้ำนะคะพื้นที่ส่วนของฟิตเนสที่อยู่ที่ชั้น 2 ค่ะแล้วก็สวนสีเขียวไว้ให้เราได้ออกกำลังกายกันนะคะส่วนเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยหรือว่ารปภ.และก็กล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะการเข้าออกของลูกบ้านที่นี่จะใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะและค่าส่วนกลางของโครงการนี้ไม่แพงเลยนะคะเพียงแค่ 30 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในโซนเลียบวงแหวนประชาอุทิศนะคะสำหรับโซนนี้เนี่ยถือว่าการเดินทางสะดวกแล้วก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยค่ะแนะนำเลยกับโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศนะคะเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์ Modern Japanese นะคะจากอลิชากรุ๊ปค่ะซึ่งเป็น developer นะคะที่พัฒนาโครงการในโซนนี้มาอย่างยาวนานกว่า 20 ปีนะคะตอบโจทย์สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านที่จะเป็นความฝันดีๆให้กับเราแล้วก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ภายในโครงการอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะกับฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3-4 ที่จอดรถนะคะราคาเริ่มต้นของโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,390,000 บาทค่ะและสำหรับแบบบ้านฮาบะนะคะซึ่งเป็นไทยที่ใหญ่ที่สุดของโครงการที่ใหม่พามาดูวันนี้นะคะราคาเริ่มต้น 7 ล้านกว่าๆค่ะและตอนนี้ทางโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะใหม่พูดไม่ได้แต่แอบกระซิบอย่างนี้ดีกว่าว่าให้แวะมาต่อรองแวะมาเยี่ยมชมที่โครงการดีกว่าค่ะเขามีโปรดีๆรอเราอยู่แน่นอนนะคะสำนักงานขายค่ะ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะรับรองว่าเข้ามาแล้วต้องชอบแน่ๆส่วนตัวใหม่ชอบ mood and tone ที่นี่มากๆเลยนะคะและอยู่ที่นี่ค่ะอย่างที่บอกไว้ว่าใช้ชีวิตง่ายๆนะใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์ต่างๆวันนี้จะพาไปคาเฟ่หนึ่งค่ะทานอาหารก็ได้ทานเบเกอรี่ก็ดีนะคะเป็นคาเฟ่สไตล์บาหลีอยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะคือ คูบิสคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์บาหลีที่ใหม่ไม่ต้องบินไปไกลนะคะ เพราะว่าอยู่แค่ซอยประชาอุทิศ 76 แล้วก็อยู่ใกล้กับโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศด้วยค่ะ เมนูอาหารพร้อมแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศก็ได้อาหารก็น่าทานมากนะคะ วันนี้เนี่ยที่ใหม่สั่งเนี่ยนะที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทย และบรรยากาศแบบนี้เราก็ต้องกินปลากินกุ้งกินปูสิคะถูกไหมเพราะฉะนั้นค่ะใหม่ก็เลยสั่งนี่เลยค่ะ กุ้งเผาค่ะ กุ้งแม่น้ำเผานะคะ อันนี้เนี่ยคือครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าถ้าสั่งมากิโลนึงคนเดียวคงจะกินไม่หมดค่ะ ถัดมาค่ะ แปะซะปลาช่อนค่ะ พูดแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะปูของใหม่วันนี้ใหม่สั่งมาเป็นข้าวผัดปูนะคะ แล้วก็มีอส่วนทะเลนั่นเองนะคะ เป็นอส่วนรวมมิตรค่ะในนี้ก็จะมีปลาหมึกนะคะ มีกุ้ง มีหอยเนาะ แล้วก็ส่วนนี่ค่ะ ผักที่อยากจะทานวันนี้นะคะ ก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลานั่นเองนะคะ เป็นเบสิกที่เราต้องสั่งนั่นเองค่ะ มาเราต้องเริ่มกันกับการกินกุ้งดีกว่า เนื้อกุ้งดึงสดมาก หวาน ใครที่มาทานเป็นครอบครัวแล้วอยากจะหาร้านบรรยากาศดีๆ นี่เลยค่ะ คูบิสคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท อร่อย แปะซะปลาช่อนค่ะ ที่นี่ปลาช่อนตัวใหญ่มากทุกคน แล้วเขาจะแยกเป็นน้ำกับเนื้อมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใครจะทานก็ราดมาได้เลยค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ ใครถ้าอยากจะมาทานนะคะ เขาจะมีเวลาเปิดปิดนะคะ ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ 11 โมงถึง 5 ทุ่ม ถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือ 10 โมงถึง 5 ทุ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนเย็นๆอ่ะ เขาจะมีดนตรีสดนะคะ วันหนึ่งค่ะมี 2 รอบดูสิ ทานเลยนะคะ ร้อนนิดนึง ภารกิจ Home Around วันนี้ complete แล้วค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในโซนเลียบวงแหวนประชาอุทิศนะคะ แล้วก็จำนวนยูนิตไม่เยอะค่ะ มีเพียงแค่ 62 ยูนิตเท่านั้นกับโครงการอลิชาเลียบวงแหวนประชาอุทิศนะคะ เป็นฟังก์ชันบ้านที่ถือว่าลงตัวมากๆ พร้อมกับส่วนกลางที่ครบครันนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจค่ะ แวะไปเยี่ยมชมได้สำนักงานขาย 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ รายละเอียดของโครงการค่ะจะแปะไว้ให้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ Home Buyer ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะ แล้วครั้งหน้าค่ะ Home Around จะพาไปดูคอนโดหรือว่าโครงการที่อยู่อาศัยที่ไหนที่น่าสนใจรวมถึงเช็คอินร้านอาหารดีๆนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้คลิปนี้หมดเวลาของใหม่แล้วขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย